สวัสดีครับ พวกผมกลุ่มที่ เจ็ด ครับ จะมานำเสนอ บทที่ แปด เรื่องแผนที่ธรณีวิทยาครับ ก่อนจะเข้าในเรื่องผมขอแนะนำสมาชิกของกลุ่มผมก่อนนะครับ คนแรกตัวผมเองนายณภัทร วงษ์เนียม เลขที่ สอง ครับ คนต่อมาคือนางสาววิมลรัตน์ ลาทวี เลขที่ สิบเจ็ด ครับ คนต่อมาคือนายนันทพงศ์ ดุกสุกแก้ว เลขที่ สิบแปด ครับ และคนสุดท้ายนายญาณพัฒน์ เรืองญาณวัฒน์เลขที่ ยี่สิบ ครับ แผนที่ธรณีวิทยา แผนที่ธรณีวิทยาคือแผนที่แสดงการกระจายตัวของหน่วยหิน outcrop หรือ rock unit ที่ปรากฏบนพื้นที่ผิวโลกโดยใช้แผนที่ฐาน base map เป็นแผนที่แสดงข้อมูลชนิดหิน ลักษณะและอายุหิน ซึ่งกำหนดตามลำดับชั้นหิน พร้อมคำอธิบายแผนที่ที่บอกสัญลักษณ์สีและอักษรย่อ เพื่อให้เข้าใจข้อมูลทางธรณีวิทยาของพื้นของพื้นที่ได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นครับ ต่อมาคือแผนที่ฐานครับ องค์ประกอบสำคัญของแผนที่ธรณีวิทยามีอยู่ สาม ส่วนครับ หนึ่ง ตัวของแผนที่ธรณีวิทยา สอง คำอธิบาย สาม ภาพตัดขวางครับ ต่อมาคือเข็มทิศสำรวจชนิดมือถือครับ ยี่ห้อเบอร์ตันรุ่น International Pocket Transit ครับ รายละเอียดทางเทคนิคก็จะมีประมาณนี้ครับ ต่อมาคือรูปแบบบนแผนที่จากการเรียงตัวของชั้นหิน โครงสร้างทางธรณีวิทยาหมายถึง รูปแบบการวางตัวและโครงสร้างต่างๆที่เกิดขึ้นภายในหิน โครงสร้างทางธรณีวิทยาแบ่งออกได้เป็นสองประเภทใหญ่ๆ หนึ่ง โครงสร้างปฐมภูมิ เป็นโครงสร้างที่เกิดขึ้นพร้อมกับการสะสมตัวของหินส่วนใหญ่ พบในหินตะกอน ตัวอย่างโครงสร้างที่สำคัญ เช่น การวางชั้น เป็นการวางตัวของชั้นหินตะกอน ตะกอนที่มีลักษณะเป็นชั้นๆ หนาบางแตกต่างกันไป เนื่องจากตะกอนตกลงมาทับถมกันเป็นช่วงๆ หรือเกิดจากความแตกต่างของอนุภาคของแต่ละชั้นหิน ชั้นหินแต่ละชั้นหินมีความสำคัญต่อการศึกษาอายุของหินและความเป็นมาของภูมิประเทศแต่ละบริเวณ การวางชั้นเฉียงระดับ เป็นการวางตัวของชั้นหินย่อยๆ มีแนวขวางตัดกับแนวชั้นระดับปกติ แต่ละชั้นบางเฉียงไม่เท่ากัน เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของทิศทางลมหรือกระแสน้ำ ทำให้การจมตัวของตะกอนอยู่ในแนวที่ไม่ปกติ รอยริ้วคลื่น การกระทำของลมหรือกระแสน้ำทำให้เกิดริ้วคลื่นบนผืนทรายหรือโคลน ต่อมามีตะกอนชนิดอื่นตกมาทับถมปิดริ้วคลื่นไว้ และแข็งตัวจนกลายเป็นหิน เมื่อหินตะกอนที่ถูกปิดทับแตกออก จะเห็นริ้วรอยคลื่นนั้นได้ครับ สอง โครงสร้างทุติยภูมิ เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลก หลังจากการกำเนิดยุคหิน เช่น แผ่นดินไหว กระบวนการเกิดภูเขาและแรงต่างๆ ทำให้โครงสร้างของหินเกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางทุติยภูมิที่สำคัญ แบ่งออกเป็นสามประเภทใหญ่ๆ หนึ่ง รอยชั้นไม่ต่อเนื่องเชิงมุม สอง รอยชั้นไม่ต่อเนื่องคงระดับ สาม รอยชั้นไม่ต่อเนื่องบนหินอัคนี จากการศึกษารอยชั้นไม่ต่อเนื่องในช่วงระยะเวลาที่ขาดหายไปพบว่าไม่มีการสะสมตัวของตะกอนแสดงให้เห็นว่าชั้นหินล่างกับชั้นหินบนอยู่คนละยุคสมัยกัน และเกิดรอยเลื่อน ลักษณะต่างๆในชั้นหินทำให้ ชั้นหินเอียงหรือชั้น หินนั้นเคลื่อนที่ออกจากกัน นักธรณีวิทยาศึกษารอยชั้นหินซากดึกดำบรรพ์หรือโครงสร้างทางธรณีวิทยา เพื่อหาความเป็นมาของพื้นที่ พบว่าในจังหวัดลำปางเคยเป็นทะเลมีการสะสมตัวของตะกอนของทะเลน้ำตื้นสู่ทะเลน้ำลึกและกลับมาเป็นทะเลน้ำตื้นอีกครั้งต่อมาเปลือกโลกได้ยกตัวสูงขึ้นจนกลายเป็นภูเขาเหมือนปัจจุบันครับ การใช้ประโยชน์จากข้อมูลทางธรณีวิทยา นอกจากข้อมูลทางธรณีวิทยาจะทำให้เราทราบประวัติความเป็นมาของโลก แล้วยังนำไปสู่การค้นพบของทรัพยากรธรรมชาติ ยังสามารถนำข้อมูลทางธรณีวิทยามาประยุกต์ใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆเช่นการสร้างถนนการสร้างเขื่อนการบรรเทาสาธารณภัยการใช้ประโยชน์พื้นที่และการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว การสร้างโครงสร้างของระนาบเพื่อให้อ่านแผนที่ทางธรณีวิทยาได้ดียิ่งขึ้นควรศึกษาวิธีทางเรขาคณิตที่นำมาใช้ในแผนที่เช่นเส้นชั้นความสูงเส้นชั้นความสูงของโครงสร้างคือเส้นที่ลากผ่านระดับความสูงเท่ากันบนผิวของโครงสร้างเช่น หนึ่ง ผิวของระนาบเรียบ สอง ผิวของระนาบโค้งหรือกึ่งโค้ง
ดังนั้นเส้นชั้นความสูงของโครงสร้างแตกต่างจากเส้นชั้นความสูงของภูมิประเทศ โดยที่เส้นชั้นความสูงของภูมิประเทศแสดงถึงความสูงของพื้นผิวดินเทียบกับระดับน้ำทะเลในแนวราบ ความแตกต่างของ ความสูงวัดตั้งฉากกับแนวแนวระนาบแนวราบ เช่น สิบ ยี่สิบ สามสิบ หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งพัน เมตรจากระดับน้ำทะเลครับผม การสร้างเส้นชั้นความสูงของระนาบเรียบ การสร้างเส้นชั้นความสูงของระนาบเรียบ การสร้างเส้นชั้นความสูงของโครงสร้าง ในกรณีของระนาบเรียบนั้น สิ่งที่ต้องทราบคือแนวระดับมุมเทของ ของระนาบ คุณลักษณะของเส้นชั้นความสูงของโครงสร้างของพื้นผิวระนาบเรียบจะต้องเป็นดังนี้ หนึ่ง ต้องเป็นเส้นตรงเสมอ สอง ขนานกับ แนวระดับระนาบ ระนาบเสมอ สาม ขนานซึ่งกันกับ ซึ่งกันและกันเสมอ สี่ หากมีมุมเทของระนาบ ใดคงที่ระนาบระยะห่างของ ระหว่างเส้นชั้นความสูงจะต้องเท่ากันเสมอ การสร้าง เส้นชั้นความสูงของโครงสร้างลงในแผนที่ เส้นชั้นความสูง ของโครงสร้างระนาบเรียบมีอยู่สองวิธีได้แก่ หนึ่ง วาดภาพโดยใช้มาตราส่วนจากแผนที่ที่ วัดระยะและวัดมุม สอง คำนวณโดยการใช้สมการเรขาคณิตวาดภาพโดยที่กำหนดมาตราส่วน เดียวกับแผนที่ที่วัดมุม จาก ภาพที่วาดโดยคำนวณโดยใช้สมการเรขาคณิต ค่าที่ต้องการคำนวณหา หรือคือมุมเทส่วน ค่าช่วงต้นชั้นความสูง ซึ่งหาจาก การนำเอาค่าความสูงของเส้นชั้นความสูงอยู่ติดกับ อยู่ติดกันมา ออกจากกันจะได้เป็นค่าความแตกต่างของเส้นชั้นความสูงของโครงสร้างในแนวดิ่งสำหรับ การหาค่าระยะห่างระหว่างเส้นชั้นความสูง ในแนวนอน วัดระยะจากแผนที่ จากการวัดจะต้องวัดฉากกับ ทิศทางการวางตัวของเส้นชั้นความสูงนั้น การหาแนวระดับของ ระนาบและสร้างเส้นชั้นความสูง ของโครงสร้างจากตำแหน่งที่ทราบ ความสูงของโครงสร้างสามตำแหน่ง รูปภาพก แผนที่ที่แสดงตำแหน่งที่ชั้นที่พบชั้นหินที่มีการเลี้ยงเท ตำแหน่ง A และ B พบอยู่ใต้ชั้นดิน และตำแหน่ง C พบหินทรายอยู่บนผิวดิน รูปภาพขอเชื่อมต่อสามจุดเพื่อ ประเมิน ประมาณหาค่าที่ไม่สามารถหาค่าได้ คอควาย สร้างเส้นชั้นความสูงงองูแผนที่ที่เส้นชั้นความสูงของชั้นหิน ความซับซ้อนของโครงสร้างชั้นหินคดโค้งหรือโครงสร้างทางธรณีวิทยาที่เกิดขึ้น จากหินที่ถูกแรงแค้นทางธรณีแปรสันฐานแบบบีบอัดทำให้หินเกิดความเครียดแบบหดสั้นลง และทำให้เกิดการคดโค้งโดยที่ส่วนใหญ่นั้นจะเกิดตามขอบเปลือกโลก โดยที่การเคลื่อนที่เข้าหากันเป็นโครงสร้างที่ทำให้เกิดแนวเทือกเขาต่างๆโดยที่มีลักษณะดังนี้ หนึ่ง จุดพับและ เส้นพับ คือจุดที่แสดงค่าคดโค้ง ที่มากที่สุด สอง ระนาบแกนคดโค้งคือระนาบที่แบ่งชั้นหิน คดโค้งออกเป็นสองส่วนเท่าเท่ากัน โค้ง สาม แขนของการโค้งตัว คือแขนทั้งสองข้างของ หิน คด สี่ แกนคดโค้ง คือแกนที่แบ่งการคดโค้งออกเป็นสองส่วนเท่าๆกัน เป็นเส้นที่ตัดขวางส่วนที่โค้งกันมากที่สุดของชั้นหินโค้ง ห้า มุมกด คือมุมเอียงเทที่กวาดออกจากเส้นพับ ไปยังเส้นที่ยังเส้นพับมุมกด
ชั้นหินคดโค้งทั่วไปในเบื้องต้น ชั้นหินคดโค้งที่พบบ่อยแบ่งย่อยเป็นสองชนิดหลักๆ คือ หนึ่ง ชั้นหินคดโค้งประทุนคว่ คือ การโค้งงอที่แขนทั้งสองข้างเอียงเทออกจากกัน สอง ชั้นหินคดโค้งประทุนหงาย คือ การโค้งงอที่แขนทั้งสองข้างแนวการคดโค้งเอียงเทเข้าหากัน ชั้นหินคดโค้งเอียง ซึ่งจะเป็นประทุนหงายหรือประทุนคว่ำก็ขึ้นอยู่กับการวางตัวของชั้นหิน ชั้นหินคดโค้งทรงกลม นอกจากชั้นหินคดโค้งประทุมคว่ำและชั้นหินคดโค้งประทุมหงาย ที่เกิดจากแรงเค้นเข้ามากระทำสองแนวในทิศทางตรงกันข้าม ในบางกรณีหากชั้นหินถูกแรงเค้นกระทำทุกทิศทาง ชั้นหินสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นรูปทรงกลมได้ เรียกว่าชั้นหินคดโค้งทรงกลม ซึ่งโดยส่วนมากพบเป็นโครงสร้างขนาดใหญ่มากระดับภูมิภาค ซึ่งแบ่งย่อยชั้นหินคดโค้งทรงกลมได้สองรูปแบบ หนึ่ง โดม เกิดจากการเคลื่อนที่ของเปลือกโลกในแนวดิ่ง ทำให้แผ่นดินโค้งลง ชั้นหินคดโค้งเอียงเทเข้าหาใจกลางทุกทิศทาง หินที่มีอายุแก่อยู่ด้านในของโดม และหินที่มีอายุอ่อนอยู่ด้านนอกของโดม สอง แอ่งตะกอน เกิดจากการเคลื่อนที่ของเปลือกโลกในแนวดิ่ง ทำให้แผ่นโลกโค้งขึ้น แขนการโค้งเอียงเทเข้าหาจุดใจกลางทุกทิศทาง หินที่มีอายุอ่อนอยู่ด้านในของแอ่ง และหินที่มีอายุแก่อยู่ด้านนอกของแอ่ง
รอยเลื่อน คือรอยแยกหรือรอยแตกของหินที่มีการเคลื่อนตัว เนื่องจากแรงที่เข้ามากระทำ ซึ่งรอยเลื่อนโดยส่วนใหญ่จะมีระนาบการเลื่อนตัวหรือระนาบรอยเลื่อน อยู่ในแนวเอียง แนวเทไปทางด้านใดด้านหนึ่ง ทำให้พื้นทั้งสองฝั่งที่ถูกแหว่งโดยระนาบรอยเลื่อนนั้นมีรูปทรงไม่เหมือนกันและถูกเรียกแตกต่างกัน เพื่อให้เข้าใจง่ายและไม่สับสน ดังรูปภาพ
ลักษณะโครงสร้างบนแผนที่ มีดังนี้ครับ
การต่อแผนที่ของหินโผล่ให้สมบูรณ์ รูปภาพที่หนึ่ง แผนที่เส้นชั้นความสูงภูมิประเทศ และพบตำแหน่งของรอยสัมผัสระหว่างหินสองชนิด พบหินโผล่สองบริเวณ รูปภาพที่สอง เส้นชั้นความสูงของผิวรอยเลื่อนสัมผัสโดยการเชื่อมตำแหน่งที่พบความสูงเดียวกัน ได้เส้นแนวระนาบความสูง หามุมเท รูปภาพที่สาม สร้างเส้นชั้นความสูงของระนาบรอยสัมผัส และตำแหน่งที่เส้นชั้นความสูงภูมิประเทศมีความสูงเท่ากันกับเส้นชั้นความสูงของโครงสร้างผิวสัมผัส รูปภาพที่สี่ เส้นแผนที่ธรณีวิทยา โดยการลงขอบเขตของหินโผล่และลงสัญลักษณ์ในรูปภาพจอจาน การหาขอบเขตหินโผล่ เมื่อทราบระดับมุมเทและตำแหน่ง รูปภาพกอไก่แผนที่ภูมิประเทศและตำแหน่งการวัดวางตัว รูปภาพขอไข่การหาขอบเขตของหินโผล่โดยการสร้างเส้นชั้นความสูง เส้นแรกที่สร้างคือเส้นความสูง เก้าร้อย เมตร โดยลากขนานกับแนวระดับ จากนั้นหาระยะแนวนอน การวิเคราะห์หาการวางตัวของชั้นหินจากแผนที่ แสดงหินโผล่รูปภาพกอไก่ ภาพแผนที่แสดงหินโผล่รูปภาพขอไข่ หาระนาบของหินโผล่โดยการสร้างเส้นชั้นความสูง ความสูงของโครงสร้าง รูปภาพคอควาย ภาพตัดขวางตามภาพแนว เอ บี การวิเคราะห์หาการวางตัวของชั้นหิน แผนที่แสดงหินโผล่ พบหินโผล่สามชุดดังรูปภาพกอไก่ ขอไข่ การหาระนาบของเขตหินโผล่ หลักการวิเคราะห์ แม้สามชุดหินใช้หลักการเดียวกัน ซึ่งรูปที่ ห้าจุดหนึ่งสี่ คือสร้างเส้นชั้นความสูงของโครงสร้าง โดยการเชื่อมจุดอย่างน้อยสองจุดเป็นจุดเส้นขอบเขตหินโผล่ตัดกับเส้นชั้นความสูงของภูมิประเทศที่เส้นสูงเดียวกัน รูปภาพคอควาย คือภาพตัดขวางตามแนว เอ บี และแสดงลักษณะภูมิประเทศขอ
พวกผมขอจบการนำเสนอไว้ ณ ที่นี้ครับ ขอบคุณครับ